พี่หมอ พี่หมอขออนุญาตนะพี่ โอ้ไม่ใช่มาพากให้หน่อยพี่พากให้หน่อย
สวัสดีครับ สำหรับใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับนี่เป็นเหลี่ยมนะครับฟอร์ด ร้อยเอ็ดนะครับหรือว่าฟอร์ดเชียงกงต่อ 2-1 กับเจ้าบ้านนะครับ option ที่2 option แรกนี่เป็นฟอร์ดชนะไป นะครับ แต่ option แรกนี่จะเป็นเสิร์ฟแปรนะครับข้ามฟรี 2-1 ฟอร์ดต่อนะครับอันนี้เป็น option ที่2นะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับผมต่อ 2-1 เหมือนเดิมครับผมฟอร์ดจับซ้ายยกขวาลูกนี้ตีหัวยังอยู่ครับทำเกี่ยวได้ครับลูกนี้ เอาเรียบร้อยครับ
โอ้ย
เรามาฟังสกอร์กันนะครับ
บัวแต่ว่ามันก็
2-3ครับ แต้มสูสีโอ้โหเสิร์ฟนี้เกี่ยวได้ลูกที่สองลำบากนี่ต้องแก้ข้ามไปครับจับได้นะครับเสียท็อปจับลูกนี้คูเบลเรียบร้อยครับไม่เหลือนะครับสกอร์3 เท่าครับผม
เสมอฟอร์ดกี่แตก
ดูกันยาวๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่เข้ามานะครับ
ไอ้หม้อเจ้ากำระเบิดเด้อมือยังไง
3 เท่ากันครับผมเสิร์ฟด้วยคูเบล ลูกนี้วัดที่หัวเนตนะครับไม่ข้ามนะครับ
พูดดังๆ พูดดังๆให้หน่อย
อ๋อจะได้เข้า2เครื่องใช่ไหมอ๋อได้ครับฟอร์ดเสิร์ฟลูกนี้ตัดยอดได้ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ไม่เสียนะครับ ยังถือว่าแตกลูกนี้ได้นะครับไม่ได้ แตกหัวนะครับผม3 เท่ากันครับคูเบลเสิร์ฟลูกนี้ตัดออกครับผม
แต่5-4เขาต้องลองหาเอ้ย
3 เท่ากันครับมาดูเกมเสิร์ฟของฟอร์ด ร้อยเอ็ดนะครับคูเบลเปิดได้ยกลูกนี้เตะเอายังติดเกี่ยวฟอร์ดครับโอ้โหลูกนี้ ทำยังไงครับ
ว่าจะเอาไปลงไฮไลท์แล้วนะลูกเกี่ยวเนี่ยแต่มันตีหัวนี่แหละ
ยังถือว่า
นั่นแหละน่ารักไหม
ได้นะครับแต่สกอร์ขึ้นนำแล้วนะครับ
ไม่ถ้าเหมือนเน้นเลยเพราะว่าลูกนั้นเดี๋ยว
4-3ครับคูเบลจับ 1-2 เล่นคนเดียวปาดลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โห
อุ้ยพี่หมอ
ไลท์เลย
แรงมากครับ
มันพุ่งไปเฉียวมันจ่อขนาดนั้น
อ๋อขึ้นตรงนั้นเลย ตรงนี้ขึ้นเลย
ใคร
กระดิ่งน้ำหมด มันไปกันเหยียดวะ
โอเค
โอ้โหเตะได้แรงมากครับ
กระดิ่งน้ำเลยเนาะ
เสิร์ฟมาซ้ายเอาลูกฟอร์ดแตกครับลูกนี้ครับ
แรงมากนะ
ลูกนี้ฟอร์ดแตกครับสกอร์ขึ้นมาแต้มเท่านะครับ4-4นะครับ 4เท่ากันครับผมครูเบลเสิร์ฟไล่เส้นซ้าย ถ้าพลิกเนตมาเมื่อกี้ บอกเลยว่าเป็นเรื่องนะครับเป็นเรื่องแน่นอนครับ ยังล็อกได้อยู่นะครับฟอร์ดครับ เสียท็อปจับยกลูกนี้ไม่เหลือดิครับอย่างนี้ครับยกอย่างนี้
โอ้ เอาระเบิดไปกินนะฟอร์ดชนะคู่นี้ได้เอาแชมป์วอต่อไปเลยเยี่ยมเนี่ย
ออปชั่นแรกก็เป็นเจ้าฟอร์ดชนะไปแล้วนะครับเสิร์ฟแพ้ข้ามฟรีนะครับผมอันนี้เป็นออปชั่นที่2แก้นะครับผม ชาวบ้านขอแก้เป็นออปชั่น เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ เสิร์ฟฟรีสไตล์ข้ามฟรีสไตล์
ไม่เป็นไรพี่อยู่เฉยๆแล้ว ขอบคุณมาก โอเค เอาต่อเลยพี่
4เท่ากันนะครับเสิร์ฟจับหมู่เปิดได้ตรงนี้ยกไปหน้านี้ตีหัว ส่วนเจ้าฟอร์ดนี่เป็นนักตะกร้อที่
แต่ข้ามหัวใช่ไหมเนี่ย
ข้ามฟรีครับผม
โอ้แต่แกใช้หัวตี
แต่คือใช้หัวตีนะครับเมื่อกี้เป็นนักตะกร้อที่พื้นค่อนข้างจะแน่นนะครับแล้วเล่นได้ทุกเหลี่ยมนะครับแทบจะทุกเหลี่ยมนะครับ ลูกค่าก็จะ ทุกชุดนะครับเหยียบปาดฟาดกระทืบนะครับ เอ้าโอ้โหวิ่งดักเลยครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้ต้องยอมแล้วครับ
โอ้ยดักทาง โอ้
แหม
ลิ้นแลนลิ้นแลนกัน
วิ่งไปดักทางได้นะครับผมเดาทางได้แม่นมากครับ5-4ครับขึ้นนำอีกครั้งครับ เปิดหัวลูกนี้ค่อนข้างจะไม่ดีเอาแก้ไขได้ครับฟอร์ด หลงทางครับลูกนี้ครับโอ้โห4-5ครับผม พยายามที่จะไล่เส้น นะ พยายามที่จะไล่เส้นแต่ไม่ข้ามนะครับฟอร์ดยังนำขึ้นอยู่ครับ5-4ครับ เสียท็อปเปิดลูกนี้ จะหลงลูกเสิร์ฟนิดนึงนะครับ
ไอ้แกชอบปาดมาตรงนี้จริงๆเนาะ โอเค ที่โฟกัสแล้วเข้าที่แอดมินพี่หมอแล้ว
4-5ครับผมเสิร์ฟเสียท็อปเปลี่ยนเป็นเสียท็อปเสิร์ฟครับโอ้โหยังจับได้ครับลูกนี้ เรียบร้อยครับไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นครับผม
อะไรเตะเตะ ยังไม่กินน้ำเหรอครับเตะอย่างนี้ครับ ไม่น่ากิน
5เท่ากันครับผมลูกนี้ครับเสิร์ฟฟอร์ดจับได้ครับลากไปหน้านี้ครับลูกนี้ทำไงครับทำยังไงครับตีหัวเอาตี เกือบติดเกี่ยวครับลูกนี้ครับ
ยังสปอร์ต
เ
ให้มาหัวจะขอมีเรียมเตะตัวเลย กี่เรียม เตะที่มีกี่เรียม เตะของไม่จะเรียมเลยบุ้งหูกัน
แลกข้ามมั้ง
นะ แม่น หูเรียมเลยเตะแม่ง
ก็เปลี่ยนเสิร์ฟครับเปลี่ยนเสิร์ฟ กรรมการก็จะงงๆหน่อยนะครับผม อ่ะมาดูเกมเสิร์ฟครับ5-4ครับฟอร์ดยังนำอยู่นะครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหทัดหัวนี้ ยังเปิดได้ครับลูกนี้เตะไม่ข้ามครับลูกนี้โอ้โห ก็จะเปิดเซนะครับก็จะทำให้ลูก2และลูก3ก็จะเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างที่จะ เล่นยากครับผม6-4ครับฟอร์ดขึ้นนำอยู่ครับผมเพิ่มมาอีก1แต้มนะครับเสียท็อปยกลูกนี้ บิดลงกับหน้าเนตเลยนะครับ
เพิ่มให้อีก500เป็น
เต็มเต็มนะครับผม
มาที่สอง
อะไร คุยกันยังไงอ่ะ ผมไม่รู้เรื่องเลยนี่ ผมไม่รู้เรื่องเลยผมไม่รู้เรื่องด้วยคือคุยกันกับใครคุยอะไรยังไงแล้วแบ่งกันยังไงค่าเงินรางวัลเท่าไหร่
เงินรางวัลเขาบ่ได้คุยกัน
แล้วเงินรางวัลเท่าไหร่แล้วแบ่งเท่าไหร่
ลูกนี้นะแบ่งได้อีก ค่าสมัครขึ้น
อ๋อไม่เงินรางวัลที่สองอ่ะเขาให้
1,000
1,000แล้วเขาแบ่งมาหรือยัง แล้วเขาจะแบ่งเท่าไหร่แบ่งคนละ500หรือ
โอ้
แปลว่าเขายังไม่ได้แบ่งมาเลย ใช่ไหม
ได้นักน้อยได้มากก็แบ่งกัน
หมด
ผมมัด
ไอ้ เงินนั่นรางวัลที่ว่าที่สองอ่ะนะ
อ่ะ
อัน ที่ว่าให้เขาลบออกให้ทีมเขาเข้าไป แบ่งให้เขาว่า
เออก็อยู่นี่ก็แบ่ง
ประธานที่แบ่งมันวะ
บอกว่าท่านแบ่งมันมี1,000อยู่นี่
เออพอดีเพิ่นถามนะก็เลยก็อยากแบ่งให้เพิ่นน้ำหนักว่าเขาลบให้เขา
แม่นก็เข้าใจอยู่ก็บอกกันแล้วว่าสิแบ่งให้กันยังคิดไรก็ได้ค่าสมัครคืนคนละ100 200แบ่งดีนะได้ค่าน้ำมันนะเสียด้วย
ค่าสมัครขึ้นไป
แม่นได้ค่าสมัครค่า
ใจครับมากัน
นี่มันได้หน่อยดีกว่าเสียหลาย
แม่น
ถึงเขาสิ ก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงถูกครับมันก็หลบให้กันมันก็นั่นเลย
มันเป็น มันเตะไปกับเมื่อยเจ้าของซื้อไงคนเมื่อยเจ้าของ
เหนื่อยแม่
จะไปเตะกันหยังกันเตะไปแล้วก็เมื่อยซื่อแม่นบ่
กับ6 เท่าครับสกอร์ตอนนี้นะครับผมโอ้โห
รู้จักแอดมินหมอปลาไหมล่ะ
ตัดซ้ายลูกนี้ยกหนีเตะไม่เหลือครับ เอาแล้วครับเป็นงานหนักของฟอร์ดอีก
ข่อยเมาแล้วข่อยคืออยากเตะเถอะวะ
เหลี่ยมหนึ่งนะครับผม
เอาเลี้ยงแบบนี้ได้บ่สอง
ไอ้ลิ้นจีบเขาบ่หูเรียงก็ได้ว่าเคยได้เจ๊เขาว่าบ่ได้เจ๊
เอาดิ คู่นั้นเลย
เอาคู่นั้นเลย
เสิร์ฟฟรีนะ
6 เท่ากันครับโอ้เสียท็อปตบ
ไม่ เอาคู่นั้นแหละแปรร่างกับฟรีไง
ทัดหัวเน็ตครับ วันนี้รู้สึกว่า
เราแลกฟรีเขา
สอง
เสียท็อปนะครับผมจะพยายามที่จะทัดหัวเน็ตนะครับ
แปลแลกฟรีหมดเลย เขาก็ฟรีเหมือนเดิมเลย แต่เราต้องเสิร์ฟแปร่
แต ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ
แต่ฟอร์ดยังแอบข่อยสิไปตีได้เลย
ในลูกทัดหัวเน็ตครับลูกนี้ผ่าช่องกลางนะครับดีครับลูกตะกร้อลงเยอะครับลูกนี้ครับ
กรรมการ
ฟอร์ดกับบืนตายข่อยไปเตะแพ้ดีก็พื้นข่อย
เช็คเส้นดีไหม
เสียท็อป
แอบตัว
เป็น นักตะกร้อที
แต่เสือแปรก็สิพอลองอ่ยู่เสือแปร เสือปีมันบ่ทัดความหมายสนามมันกว้างปานนั้น
เป็นเจ้าบ้านนะครับผมเจ้าบ้าน
ลูกเสิร์ฟกระโปงมากเลยนะ
เป็นเจ้าถิ่นนะครับบ้าน
เสิร์ฟแบบนี้ กระโปงมากเลย
ป่าชาตินะครับผมเป็นนักตะกร้อที่พื้นดี
เล่นง่ายแล้ว
นะครับ
มาไป ไม่พวกกดดันเลยเล่นง่าย
พื้นดีคนหนึ่งนะครับเสิร์ฟดีที่สุด ในบรรดาเจ้าสนามนะครับโอ้โหฟอร์ดยกลูกนี้สูงครับดีกระทืบ
เสาเตียแล้วเหลี่ยมนี่ที่อ่านไว้ บ่เหลี่ยม
ทืบได้แรงมากครับลูกนี้ครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมอย่างเจ้าฟอร์ดก็ เป็นนักตะกร้อที่มีพรสวรรค์นะครับผม ลูก ฆ่าลูกทำลูกจบนะครับผม ได้ทุกรูปแบบครับเหยียบปากฟาดกระทืบหรือจะเป็นหัวนะครับผม
ฟอร์ดเสือใส่เดียว
ผมก็เลยไม่กล้ารับปาก
ลูกนี้ครูเบลเตะ พลาดนะครับลูกนี้ครับโอ้โห
น้องมันคือ
จะ ครูเบลนี่เป็นนักตะกร้อนะครับ ไม่ค่อยซ้อมนะครับไม่ค่อยได้ซ้อมก็ วันนี้มีรายการนะครับก็คุยกันไว้ก็เพิ่งจะมาซ้อมได้ประมาณ 3-4 วันนะครับตามข้อมูลที่ผมได้มานะครับผม
ประสานงานได้
กำลังก็อาจจะยังไม่อยู่ตัวนะครับ
ค่าน้ำมันน้องก็
6-8 ครับสกอร์ยังไม่ห่างเท่าไหร่ครับ
ส่วนตัวเราก็หา
เสิร์ฟมาฟอร์ดจับได้โยกลูกนี้ครับทำไงตีหัวดูครับลูกตีหัวของเขาครับเอายังเกี่ยวได้ครับปั๊บตบลูกนี้
วัด วัด ก็ไอ้ก็เกียรติน้ำแน่เด้อเรียมนี่
เอาละครับ 7-8 นะครับผม ถ้าเป็นฟอร์ดต่อเหลี่ยมนี้นะครับสู้ครับผมกับหมอปลานะครับสู้นะครับ
สู้ตาย
เรียนยังไม่ผ่านเลยไปผ่านต่อได้ไง
เกียรติสามเม็ดรับให้ครับ กับแอดมินเจมนะครับ 2-1 ครับ
มาแต่เว้นเลยมาแต่เช้าพร้อมเรียมนี่
จะห่อข้าวมาเลยนะครับแอดมินเจมบอกนะครับ
ไม่ผมจะหยอกน้องเล่นเนี่ยไม่กล้าเสิร์ฟครับ
เนาะ เสิร์ฟแปรนะไอเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีใช่ไหม
แต่ว่าถ้ามันจริงๆก็เตะให้เหมือนเดิมครับ
เสียท็อปโยงลูกนี้คูเบลไม่เหลือครับเต็มข้อล่อเต็มวงนะครับลูกนี้
เบียร์เบียร์เบียร์
7-8ครับสกอร์ตามมาติดๆครับผม
ไอ้จ้อย เจ้าสูบบ่อีหยัง
เสียท็อปเสิร์ฟลูกตัดมาซ้ายครับโอ้โหมีปิ้นนิดนึงครับโอ้โหยังได้ครับยกเข้าไปตรงนี้ตีออกครับลูกนี้โอ้โห
อีหยังอย่างเดียวหลังเท้าอย่างเดียว ไปหาเลี้ยงให้เจ๊
แล้วฟอร์ดชิดอะไรอยู่ครับลูกนี้ครับ
แม่น ฮะ
โอ้โห
เตะได้บ่ เตะบ่ฮู้แล้ว
ตีหัวออก
ตีหัวอย่างนี้
นะครับลูกนี้เอาสกอร์เท่าครับผม ดูกันยาวๆครับคู่นี้ครับ8เท่ากันนะครับ เสิร์ฟโดยเสียท็อปนะครับลูกนี้ ตัดมาปั๊บเอาเปิดเข่าครับมีปิ้นนิดนึงเอายกเข้าไปตีหัว
เด็กน้อยแม่กลับไปที่บ้านผมสองห้อง กลับไปแล้ว
8เท่ากันครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าฟอร์ดนะครับ
ข้าวลูกพี่กลับบ้านแล้ว
เสิร์ฟเลือกที่จะหยอดหน้ากลางก็ครูเบลจับ1-2ยก เอาเจ้าหูติดเกลียวครับ จะฟอร์ดยกปิ้นนิดนึงครับทำไมตีหัวโอ้โห ต้องยอมครับลูกนี้ครับ โอ้โห ตีได้ดีมากครับลูกนี้ครับ9-8ครับผม
เอาครับได้ก็ปล่อยลงหมดเลย
ขึ้นนำนะครับเอาโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้เสิร์ฟได้ดีมากครับทัดหัวเน็ตลงไปครับ ฉลับครูเบลนะครับผม10-8ครับขึ้นนำอีกแล้วนะครับ
มีพ่อ700ปะ มีพ่อ700ปะ
ยก1-2ตีโอ้โห
เงินสดเลยอย่างบ่มี
ได้ให้ไอ้ไม้ฟังหน่อยด้วย
12-8แต้มเดียวเกมครับ โอ้โหไม่ ข้ามครับลูกนี้ยัง เจ้าบ้านยัง เกมนะครับ เกมไม่เกมครับ12-8ฟอร์ด101แปรแรกฟรีนะครับ อ้าวติดเกี่ยว
ฟอร์ดครับตรงนี้ครับฟอร์ดทำไงฟอร์ดทำไงครับติดเกี่ยวขึ้นครับฟอร์ดทำไงครับฟอร์ดทำไง
อ้าว
ติดเกี่ยวขึ้น
เกมไม่เกม
ฟอร์ดทำไงครับฟอร์ดทำไง โอ้โหติด
เกมเลยครับเจ้าฟอร์ด101
รู้จักไหมแอดมินหมอปลา
นะครับฟอร์ด101ชนะทั้ง2 option เลยนะฮะ option แรกก็เป็น option เสิร์ฟแปรล่างนะครับ ต่อ 2-1 แล้วก็ option ที่2นะครับฟอร์ดแปรล่างนะฮะฝั่งเจ้าบ้านเสิร์ฟฟรีนะครับก็เป็นเจ้าฟอร์ดชนะ2เหลี่ยมเลยนะครับผมจะขอปิดไลฟ์สดไปก่อนเพียงแค่นี้แล้วจะกลับมาไลฟ์สดใหม่ในอีกสักครู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแอดมินรีชาร์ป นะฮะแล้วก็เพจแอดมินเกมด้วยนะครับขอบคุณครับ
เลี่ยมไหนนี่ไอ้เขาเลย